มาใส่หน,นะากงองเขาเลืนะ่ไปห,นะนะหน้าหนูพุกกลิ่นเนาะในเมื่อนี้ครับเจ้าจะมาเล่าเรื่องผีกงกล่วยนะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็อยู่หนะาอยู่ให้นะพี่น้องนะอยู่ให้กำบรไดไก่ปันไดเนาะเพราะว่านะก็มีพี่น้องไหลไหลคนนะว,ว่าไหลท่านเนาะทีนะอยากให้ข้าพเจ้าเล่าเรื่องเกี่ยวกับอนาผีกงกล่วยเนาะเพราะว่า าได้ประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะข้าพเจ้าได้ไปยิงอนาหนูไวตอนกงคืนเนาะเราอนาจะได้ยินเสียงมันจะคล้ายๆคือนาผีกองกวีนะข้าพเจ้าก็ได้ลําบุว่าเป็นผีกองกวีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเข้าพเจ้าจะได้ยิงเสียงอนาเหมือนผีกองลกวยร้องตามอนาห้อยนะพี่น้องเราข้าพเจ้าจะเว้า บางคนข้าเจ้าก็ว่าข้าพเจ้าก็เคยนะเห็นผีกองกวยแล้วบ่าเนาะแต่ตอนยังประมาณอายุประมาณสิบปีนะพี่น้องก็ได้ประมาณสามสิบปีแล้วเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าอายุก็ประมาณสามสิบเอ็ปีเนาะก็ได้ประมาณเสาปปีแล้วตอนข้าพเจ้าอายุประมาณสิบปีเนาะข้าพเจ้าไปกับนาพ่อตาพี่น้องข้าพเจ้าก็ได้ไปกับพ่อแล้วก็ ขับเจ้าไดไไปกับอนาพอเท่าเนาะสมัยนั้นบ้านเหาเนี่ยังมีป่ายใหญ่ล้ายเนาะคนยังน้อยพี่น้องเดี๋ยวนี้หมูม่บ้านเหาเนี่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรแล้วเนาะแต่สมัยนั้นปีปีสองพันหกตัวสองพันสี่ฮะเนาะสมัยนั้นเนาะขาพเจ้ากัได้ไปอนากับพอเท่าเนาะเขาส่งคนไป เพราะว่าข้าพเจ้ายังน้อยข้าพเจ้าบอได้เอาปืนไปเนาะมีแต่ไปนามพดเท่าพอเท่าเอาปืนเกบไปเนาะเขาก็เลยได้ไปนอนอยู่ป่าก็ไก่เติบเนาะกย่างประมาณสี่สัมงเนาะครึ่งมือ้อมันจึงหอดบอที่เขาไปนอนอยู่ป่าพี่น้องแล้วสมัยนั้นข้าพเจ้ายังน้อยเนาะเราไปหอดบอที่เขาอาานอนแล้วผดเท่าก็ว่าบอกอาณะข้าพเจ้าว่าเขาก่อไฟก่อนเนาะเขาก่อไฟก่อน เขาจึงไปลกปลาแล้วว่าไปยหญิงสัตว์เนาะเขาก็เลยไปฮอดประมาณสิบสองโมงแหลงเนาะเขาก็เลยรวบรวมเก็บฟืนบ่อระว่าทางที่นอมเนาะระหวว่าทางอานาตัดไม้มาเห็ดกระท้อนเนาะเขาก็เห็ดแล้วแล้วก็คุ้งเขากินเนาะเขาคุ้งเขากินก็อพอเท้าก็บอกอานาให้ข้าพปจ้าอยู่กระท้อนเนาะก็พอเท้าสิไปล่ากระลอกเนาะมากินแล้ว พอเทากองไปได้ไปไกลพี่น้องพอเทากองไ้พอเทากองไปได้ไปไกลเนาะพอเทาก็ไปนาประมาณสามสิบเมตรที่สมัยนั้นเนาะประมาณสามสิบเมตรน,นั่นแหละแล้วเวลาประมาณหกโมงแรงตาเวนใกล้จะตกดินเนาะแล้วข้าพเจ้าจะได้ยินเสียงนาเมืองเสียงเด็กน้อยห้องไห้เนาะพี่น้องมันจะห้องไห้นาบนภูเขาสูงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตอนนั้นข้าพเจ้ายังน้อยข้าพเจ้าก็ยานว่ากลัวเนาะก็ยานแล้วก็ข้าพเจ้าเอิญอ่ะพอเนาะเอิญพอเท้าให้พอเท้ามาเพราะว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงคื่อเด็กน้อยเนาะพอเท้าก็มาแล้วข้าพเจ้าก็บอกอาณาให้พอพอเท้าเขราว่าน้องได้ยินอาณะเสียงอาณาเมืองเด็กน้อยของให้เนาะถึงภูเขามาเทพอเท้าก็มาเสื้อนะพอเท้าก็ว่าบนมีหยัง บางทีอาจจะเป็นนกเขานกเขาเมียวเนาะบางทีอจ,จะเป็นนกเขาเองข้าพเจ้าก็คนลุดแล้วสมัยนั้นจำเป็นเด็กเนาะคนก็ลุดแล้ว <c oughs> แล้วพอก็กลับไปยิงกระลอกตืมเนาะเราข้าพเจ้าก็นั่งสมัยนั้นมีเต็นนั่งกับยานพี่น้องยางแล้วบกกาไปเก็บฝุ่นบักกาไปอย่างมีเต็นนั่งแล้วให้แบบนี้งให้แบบี้แล้วก็ มันจะได้ยินเสียงเหมือนเด็กน้อยห้องให้มันจะมาใกล้ๆตัวเฮาพี่น้องแล้วเวลามันมาฮอดประมาณประมาณเสาไปเมตรหรือว่าห้าสิบเมตรพี่น้องสมัยนั้นครับเจออ้าก็ยังจืดบ่อยได้หรอกเสียงมันจะเหมือนกงกว่วยเนาะแต่มันจะเสียงมันจะออกน่าคล้ายๆกับตัวหมาน้อยห้องพี่น้องแต่มันห้องแล้วมันจะมีเสียงแบบวลากลงกว่วยตามนะพี่น้อง แล้วข้าพเจ้าก็เลยน,นะข้าพเจ้าก็เลยแล้วนะเสียงมันจะมาใกล้ๆเนาะเราพอดีพอเท้ายิงปืนปืนเก็ตเนาะแล้วก็เห็นให้เสี่ยงมันหายไปเนาะแล้วก็เลยมืดแล้วพอเท้าก็เลยเก็บได้กระโอลกตัวหนึ่งแล้วก็ยิงได้ตมบางเนาะตอนเจ็ดโมงยิงได้ตมบางตัวหนึ่งมาแล้วก็เขาก็มานอน เอนเราก็เข้ามาเห็ดกินมดเนาะหลังจากเขากินเขาหนาะหมดเราก็เอากะนอนเนาะเราพอเ้าก็กองไฟยันยะัให้เนาะให้มันแจ้งแล้วก็เขาก็นอนนอนเนาะนอนประมาณเก้าโมงนัแหละพอเ้าก็อ่หนะลัดไปแล้วแตเข้าพเจ้ายานะ้าพเจ้าก็เอาอ่นะสมัยนั้นค่ะเจ้าเอาอ่หนาะนะปืนยางยิงป่าเนาะเพราะว่าสมัยนั้นจะมีอ่นะ ปลาห้อยจะมีปาลาไหลนะครับเจ้าก็เอาอันนั้นปืนยิงปลาไปเนาะเขาพ้าก็เอาปืนยิงปลามามาจับเบึงป้าอยากไปยิงปลาเนาะแต่พอท้อาก็นอนแล้วครับเจ้าก็เอาปืนยิงปลาใหนกับปะปะปะไว้นั้นเนาะเขาพเจ้าสี่นอนแล้วก็ขราพเจ้าเบึองมาอยู่กองไฟเนาะมันจะมีเหมือนเด็กน้อยพี่น้องมันจะบนบนบนใหญ่พีน่ <phin> น้องมันจะสูงเพราะมันนีมันจะสูงเพราะมันนี่เรามันจะบ่มีมันจะบ่ใส่เสื้อ คนนะพี่น้องมันจะมีเสื้อผ้านุ่งคือมนุษย์เฮาเนาะเตนหน้าตาเนี่ยจะเหมือนมนุษย์เฮาแต่มันจะหน้าตามันจะแห้งพี่น้องเรามันจะมีขานี่ยจะมีขาข้างเดียวพี่น้องมือนี่ยมมีมือสองข้างแล้วก็ขาข้างเดียวเวลามันมาแล้วมันจะกระโดดพี่น้องมันจะกระโดดตุดุดรุดมันจะกระโดดมาเรามันจะกระโดดมาห้อกระกงไฟเนาะเพราะว่ายามนี้จะเป็นยามเน่าระดูเหนาเดือนสิบสองเนาะเรา จะเห็นอาามันกระโดดกระโดดมาอยู่กองไฟแล้วมันจะอาณาเบดว่ามันจะมาอยู่กองไฟนี่มันจะอุ่นเนาะพี่น้องแล้วมันก็มันนั่งนั่งเราข้าไปเจ้าเห็นะข้าไปเจ้าก็นั่งขับพเจ้าเห็นข้าพเจ้าก็ลุกเลยลุกแล้วก็บอกอาาพอเท้าไอ้พ่อพ่อลุกลุกข้าพเจ้าเห็นอาณาคุณเด็กน้อยผู้หนึ่งมันมาอยู่กองไฟฮั่นเนาะขับพเจ้าก็บอกอาาพอเท่าพอเท้าลุกมาเบิ้งบอมีเม่ยงเนาะแต่ข้าพเจ้าเห็นใส่ตาแว๊บมา เห็นมันแหลนเนาะแหลนคือกระโดดแต่มันกระโดดสูงพี่น้องถึงต้นไม้เลยแหละมันกระโดดบ้าเท่อนึงนีงน่มันจะขึ้นถึงต้นไม้เลยพี่น้องแล้วข้าพเจ้าก็ยาเนาะข้าพเจ้าก็บักกาสีบอกให้พุทเาหูเนาะแต่พุทเาก็ว่าเป็นอย่างาลูกเห็นอีกอย่างเนาะเราขอข้าพเจ้าก็เลยว่าข้าพเจ้าเห็นเด็กน้อยผู้หนึง่งเนาะมันหน้าตามันจะแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะมันจะบ่มีผมพี่น้องแล้ว ขาจะเป็นขาข้างเดียวพี่น้องข้าพเจ้าก็บอกให้เราให้พระเท่าพระเท่าว่าเป็นอย่างบางทีนะมันบม่มีอย่างตแต่ข้าพเจ้าคิดคิดหลายเกินไปเนาะเราพระเท้าก็นอนแล้วหลังจากพระเท่านอนพระเท้าจะเอาอาณาอณาเขาก็เอาอนณามาสมพี่น้อง,องรั้วตัวนะเป็นสีสีสีเหลืองนะเขามักตามปืนดินเขาก็จะมาผสมผสมใส่นะปืนดินเนาะมันจะเป็นมาสมพี่น้อง พอเท้าก็เอามาตัวน,นั้นมาจูดแล้วก็โยนิ้นใส่น่ะกองไฟมันจะคิ้วแล้วมันจะมีกิ่งน้ำเม่นน่ะพี่น้องเพระเาะว่าถ้าว่าเขายานเหาก็จูดอันนั้นให้แล้วก็ผีมันจะยาน,นพี่น้องเหาก็นอนเหาก็นอน,น,น,อนไปประมาณตอนเช้าตอนตีสามพี่น้องประมาณตีสามนั่นแหละแล้วครับเจ้าจะได้ยินนะ่ะเหมือนคนเดินถึงหลังคาเพราะว่า เขาจะเห็ดกระท้อนเนาะสมัยนะเขาจะเห็ดกระท้อนไม้ไผ่แล้วก็หลังคาเนะเขาจะตัดไม้ไผ่มามามุ้งเนาะพน้อเราจะได้ยินเสียงเหมือนคนเด็กน้อยมันยิมาเยื่อนะเยียดถึงหลังคาเนาะเยียดสองสามเทือแล้วก็มิดจิลีไปนะพี่นองแล้วก็ตอนลุกตอนเสิบหกโมงเท้าก็มาลุดมาครับเจ้าก็ลุดมาเรามันจะได้ยินเสียงนะผีกองเก๋ยชัดๆเลยพี่น้องเห็นใหม พอตามันพอเท่าเนาะกันให้พอเท่าขนลุดเลยเนาะเพราะว่าสมัยนั้นจะเป็นป่าดงดิดปัญญายะมัมจะฮ้องไห้ดังสุดๆเลยพี่น้องถึงที่เท่าที่ควรครับพเจ้าสมัยนะคะเจ้ามานี่เหมือนเปิดลำโพงใส่หูเลยพี่น้งองแบกกงก้อยนแต่ว่าเสียงมันจะดังขึ้นเหมือนตัวหมาห้องพี่น้องดังสุดๆเลยพี่น้องเว้เยแล้วพอ สมัยนั้นข้าพเจ้าก็คิดว่าพ่อกระต้องยานะี่น้องนะพ่อก็เลยฟังแล้วพ่อก็ตัวนะให้ข้าพเจ้าเนาะว่ามเ่เป็นอนยะังเป็นอนานกธรรมดาเนาะแดี๋ยข้าพเจ้าบึงสีหน้าของพอเท่าพอเทาก็ยานะ่าเนาะหน้าตาก็มืดแล้วก็บอปัดอีกอย่างเนาะเราก็เลยว่าลูกเขาการบอรล่าแล้วเพราะว่าพอพอเท่าเจ็บท้องเนาะเขาก็เลยกลับบ้านเนี่ยพอเทาก็อัางแบบนี้ให้ แล้วพอเทาก็เก็บของเข้าของมดดนะพอเทาก็ว่าไปตอนเ้านี้หกโมงเจ็ดโมงเขาก็ยังไปให้ถึงบ้าน,นพี่น้องในใจของข้าพเจ้านะครับพี่เจ้าก็นึกว่าพอพอเทามันต้องยาน,นพี่น้องแต่พอเทาคนเก่เขาเจ้าบอกแสดงให้เขาฟูงแล้วเขาเห็นนะพี่น้องแล้วเขาก็ยังมายังมาประมาณนาประมาณสี่สัปโมงแล้วสี่สัปโมงแล้วก็มาฮอดอนาะ มา,มาห้อดบ้านนะพี่น้องมาหอดบ้านเ้าคนที่หมู่บ้านเขาเจ้าก็ทานอ่นนะพอเท่าว่าเอ้าเป็นอย่างไปนอนแต่คืนเดียวก็กลับมาแล้วพอก็ล่าเรื่องเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ให้เขาเจ้าฟังเขาเจ้าบอกโอ้ส่งเดือนที่แล้วเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็ได้ยินคือการเนาะเราพอมาได้ประมาณพอเท่ามาได้ประมาณอ่ะน,นะประมาณสองอาทิตย์เนาะ พอเท้ามันก็ไข้เนาะไข้คืนเตสมัยนั้นเขาก็มียาสมุนไพรเนาะก็ใส่ยาสมุนไพรแล้วก็เฮ็ดพิธีนะเนาะแล้วก็ให้พอเท้าก็ดีขึ้นเนาะแล้วหลังจากนั้นพอเท้าก็บ่อยยกส่วนอนาข้าพเจ้าไปเนาะแล้วก็มาอนาเดือนประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองแหละพอเท้ากับอนาได้ยินพอเท้าเว่าเล่าเรืเ่องให้ฟังเนาะพอเท้ากับหมู่ของพอเท้าเขาส่งคนไปก็โดน หลอกคือกันเนานะพี่น้องเนาะเราตั้งแต่สมัยนั้นมาแนละ้วข้าพเจ้าก็บอได้เขาป่าเลยเนาะจนฮอดข้าพเจ้ามีอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีนะครับยึงเริ่มเขาป่านะเพราะว่าสมัยนะั้นเหาย่านของมากาเข้าป่าเลยเนาะแล้วก็ได้ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีเนาะข้าพเจ้าจึงได้เขาป่าแล้วก็ล่าสัตว์ทั่วไปเนาะล้วส่วนตัวพ่อของข้าพเจ้านี่มันจะ บกอยมักอ่นาล็ปลาปันไดเนาะแต่พอเท้านี่มักสุดๆเลยเต่เดือนนี้พอเท้าบ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะอย่างแต่พอเท็ๆของข้าพเจ้านะพี่น้องเนาะเรื่องนี้ก็คือว่าบางคนเขาเจ้าว่ามันบมีจริงเนาะแต่ข้าพเจ้ายังเสื่อนะพี่น้องยังเสื่ออะมันยังมีจริงนะพี่น้องเนาะสมัยนี้ก็ยังมีอยู่แต่มันจะอยู่ในป่าที่บกไฟนี่โคนไปลบกความเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ประมาทไ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็มีเตประมาณนี้นะแล้วก็มีบางคนเขาเจ้าก็ว่าเป็นอย่างครับเ,เจ้าเป็นพ่านนะในพรานแท้ๆคือบเห็นล่าสัตว์ใหญ่ล่าหมูป่าล่าแกงล่ากวางล่าฟางนะพี่น้องเตะเขาเจ้าก็อยางว่าว่าสิสบปีปีที่แล้วนะครับเจ้าก็เคยได้ยิงอยู่พี่น้องเตะสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นสมัยใหม่แล้วเขาก็มุขนยิงสัตว์ใหญ่นะพี่น้องนะเขาก็ป้าให้มันเทพันธุ์น่าไล่เขาก็มุขนยิงพี่น้อง มีกระลอกมีนะพวกหนูพุกหร้อร่วไก,ก่ป่าเขาก็ายิงพวกนั้นก็ได้แล้วอาเป็นโจจำเป็นสิไปล่าหมูป่าเพียงนาะก็ไม่แก่ประมาณนี้เนะ